สิ่งที่ ทุกบ้านควรมีนะครับ อันนี้เลยครับแนะนำ สูบลมครับ สูบลมตัวนี้ผมใช้เป็นชนิดเหยียบนะครับ ก็จะสะดวกในการเติมลมนะครับ ก็คือว่าทุกบ้านเนี่ยจะมีรถหลายคันกัน อย่างน้อยก็มีมอไซค์ จักรยานใช่ไหมครับ เวลาเติมลมก็ พวกนี้มันต้องเติมลมกันอย่างน้อยก็เดือนละครั้งนะครับ เพราะยางมันอ่อนเองนะครับ พอที่บ้านผมก็จะมีรถยนต์แล้วก็ รถไถนะครับ รถไถนี่ก็ต้องเติมลมเพราะว่าต้องไปไร่ใช้ในการขนมันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการเติมลมนะครับ อย่างรถยนต์นะครับ ก็คือว่า ควรจะเติมแบบไหนดีครับ ของผมเนี่ยจะเติมล้อหลังประมาณ30 ปอนด์นะครับ ถ้าเติมที่ปั๊มลมนะครับ แล้วก็ล้อหน้าอยู่ที่32นะครับ เพราะว่าล้อหน้ามันจะบรรทุกหนักกว่านะครับ บรรทุก เครื่องยนต์ แล้วก็พวกเกียร์พวกนี้ครับ เลยต้องเติมข้างหน้าเยอะกว่านะครับ แล้วก็ผู้คนขับอีกนะครับ เพราะว่าเวลาขับ น้ำหนักมันก็จะอยู่ข้างหน้าเยอะครับ นี่ครับ เติมลมครับแบบเหยียบครับ สะดวกสบายครับ ถ้าเป็นจักรยานเหยียบ5 ทีครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ประมาณ10 กว่าทีนะครับ 10 ถึง 20 ทีนะครับ มีที่สูบลมก็จะ สะดวกดีครับ เพราะว่าเราต้องใช้ประจำนะครับ เราต้องใช้ประจำ2 อาทิตย์ครั้งครับ อย่างน้อยคือผมต้องเติม จักรยานมอไซค์หรือกรณีมอไซค์รั่วเราก็ปะเองอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ สูบลมตัวนี้ราคาอยู่ที่300 กว่าบาทนะครับ รวมค่าขนส่งผมอยู่ที่380 บาทนะครับ ไม่ถึง400นะครับ ก็มีติดบ้านไว้ครับ เพราะว่า ใช้ได้สัก1 ปี 2 ปีก็คุ้มแล้วครับ จะเติมลมให้ดูนะครับ ก็1 ปีก็ตกวันละบาทนะครับ ถ้า2 ปีนี่ก็50 ตังค์เองครับ คุ้มมากครับ มีที่ปรับด้วยนะครับ มีที่ปรับว่าจะเติมเท่าไหร่กี่ปอนด์กี่ปอนด์นะครับ ล้อหน้าผมจะเติมเยอะครับ ล้อหลังก็จะเติมน้อยหน่อย เวลาเดินทางนะครับ นี่ผมจะกลับต่างจังหวัดผมก็จะเช็คเติมลมก่อนนะครับ เช็คลมทั้ง4 ล้อก่อนนะครับ ก่อนที่จะ วิ่งเดินทางแล้วก็ถ้าเราไปถึงปั๊ม มีปั๊มลมดิจิตอลค่อยไปเช็คอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็เติมที่บ้านแล้วก็เติม กะเอาให้มัน พอดีเท่าๆกันก่อนนะครับ ถ้าลมมันห่างกันเยอะเวลาวิ่งมันจะกินยางนะครับ กินยางข้างที่ลมมันเยอะข้างที่ลมน้อยมันก็ อาจจะทำให้ รถยางรั่วได้ครับเวลาวิ่งเดินทาง ล้อที่มันลมน้อยๆนะครับ อันนี้ผมต้องเหยียบเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกว่าล้อหน้าต้อง เยอะกว่า ทางนี้เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ อันนี้คือลมที่เราสูบเข้ามานะครับ ตัวนี้เราจะตั้งว่าเท่าไหร่200 300นะครับ อันนี้จะไม่เหมือน ปั๊มดิจิตอลที่เขาจะบอกว่าเติม30 40 ปอนด์อะไรเงี้ยครับ หรือว่าข้างนี้มันจะเยอะกว่าข้างนู้นนะครับ แล้วผมก็จะปล่อยลมนะครับ ปึ๊บโอเค พอดีแล้วนะครับเท่ากันนะครับ